สบายดีสบายดีทุกคนมื้อนี้ก็พบกับช่อง
ดรีมด้าสาวน้อยล้องชาน
มื้อนี้น้องดีมกับที่อัน นำพ่อเบิ่งตรงงัวน้อยเนาะอันมื้อเช้าน้องได้เห็นแบบขึ้นขึ้นทรงทรงสงสัย อัน
ใกล้สิเกิดละ
ใกล้สิเกิดแต่ตอนนี้ก็ คลายแรงนะทุกคนน้องดีมก็บ่ได้ไปเบิ่งเทื่อทุกคน
แม่น
จะเกิดแล้วหรือว่ายังก็ยังบ่ฮู้นะทุกคน
แต่ว่าพ่อไปก่อนละ
แม่นแต่พ่อไปก่อนแล้วเนาะโอเคทุกคนฉันกลับไปกันเลยอยู่ก็จะไปเบิ่งเนาะว่าอันงัวเกิดลูกหรือยังเนาะทุกคนเพราะว่าอัน ท้องกับเบ่งอะเนาะ ทุกคนนี่บ่แม่นงัวท้องดีหมดเนาะเพราะว่าอันมันงัว ผู้อื่นเนี่ยเนาะ อันแบบ มันงัวเจ้าของอันที่นาเนาะนี่ อันน้องดีเซเบิ่งอันตัวแดงเนาะ อุ้ยทุกคน งัวตัวนั้นอยู่คนเดียว อยู่ตัวเดียว คนเกิดแล้ววะอันน้องดิมเนาะก็สิไปอัน หาพ่อเพราะว่าพ่ออันไปอยู่พุ่นก่อนละแต่ก็ยังบ่ฮู้ว่าอันงัวก็สิเกิดมันยังบ่เกิดเดี๋ยวทุกคนเนาะก็ใช่กับไปกันเลยทุกคน นี่ทุกคน เห็นพ่อเฮ็ดหยังบ่เนาะอยู่หั่นเนาะ อืม ฮะ เฮ้ยทุกคน นี่ทุกคน อุ๊ย บ่แม่นเกิดแล้ววะ อ้าวพ่องัวน้อยเกิดละ
นั่นแหละเกิดแล้วเนี่ย เป็นสีเดียวก็แม่เลย
โอ
แม่สี
้
แต่
สีแดงก็แม่
ลูกเข็มก่อนแม่
สีแดงอ่า นี่โตยังกระดาษรูเบิ่งแม่
แม่
กู
คือพ่อ
เป็นแม่ว่าตัวผู้
กู
คือว่าเป็นอันนั้นอยู่หั่นน่ะเด้เป็นแบบเป็นสายอหย่างอยู่หั่น
แม่
อันนี้ใส่บือ
ไม่รู้ว่ะ
เออใส่บือบ่ทันได้ล่นนะคนเขาเกิดก็มีใส่บือเด้
อืม
ใส่บือใส่แห่
เลียลูกคนนี้เลยหั่นน่ะ
เป็นตัวผู้ทุกคนเลยอันนี้คือ
ผู้เนาะ
เออเป็นตัวผู้
เป็นแน่
อ้าว
ตัวเทิก นะ
พ่ออันนั้นแม่นเด้อ
นี่น้องเขาเอิ้นน้องงัวแหละ
โอ้น้องงัว
เพราะว่างัวจนจะเกิดออกก่อนนะ
คือ
แล้วจะ
อืม
น้อยแฮะ
มีน้อง มีน้องที่จะเกิดตามหลัง
เธอเธอต้องหลายอันนี้คือน้อยแฮะ
ยังว่าบางเทื่อมันก็จะเป็นลูกหัวสาวลูกตัวติดบ่
เนาะลูกกับอีแล้วมันได้น้อยติหรอกว่า
เออบางเทื่อจะเป็นนั่นนะหรือว่า
อืม
หรือว่ามันกินแล้วเรากินได้แล้วพ่อเพราะว่าพ่อมานี่เห็นกิน
จักแหละ
ตกอยู่นี่
ตกอยู่นี่นะเลี้ยงลูกอยู่
อ่าเลียลูกอยู่ นี่นี่ นี่ว่าบ่ออกบ่ทันเบิดบ่
เนาะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพ่อยังออกบ่ทันหมดจะบ่
ว่า
ลูกสิเฝ้าอยู่นี่เด้อ บางทีอันนั้น
เนาะ
คือว่ายังติดก้นอยู่เนาะ
เฮ้ย เอาต่อไป
ว่าเนาะ
อุ้ยได้ได้ลองงุ้มตรงหัวน้อยยังไงล่ะ
แม่มันแม่มันทันตี้บริยานนั่นเด้อ
อุ้ยพ่อได้
ระวังแทงแทงลูกได้งัวตัวเกิดใหม่นี่จะห่วงลูกเลย
ได้จะจับไม้ไม่เดี๋ยวลูกมันก็ย่านสิล่ะบ่
โอ้ต้องนี้จับไว้กับจันแม่มา
<laughs>
เอ๊ะตัวมันจะงามเลยเนาะ
อุ้ยพ่อไง
ไอ้ดิม
ตัวผู้คือสิงามเนาะไงเป็นผู้เผา
ไอ้ดิมจำเมื่อกี้น่ะนะฮักนะฮักเลย
นะ ซื้อจังเนี่ยให้ อันเดี๋ยวเดี๋ยวใช้แม่มาตั้งชื่อเนาะ
ชื่ออะไร
แต่ละตัวแม่น้องดิบตั้งชื่อหมด
อ่า พ่อมาแล้วเห็น
เบิ่งทุกคนมาหน่อย
อันนาตัวแม่เพิ่นหันเลียลูกเพิ่นแล้ว
แม่มัน
โอ้
อ่าบ่เห็นตอนมันเกิด
พอดีแห้งเลยเนาะแม่มันเนี่ย
บ่เห็นบ่เห็นตอนเกิดพิษนะ
คือสิเกิดอ้าวโดนรัวค่ะโอ้ย
ประมาณสองชั่วโมงนี่แหละเนาะเบิ่งเนาะ
จนโตจนอันเสาแห้งเอ้ยเสาเปียกหมดแล้วเนาะ
เลียเพิ่นละ จนมาเลียลูกแหละน้อง
เส้นนั่นเด้อ
เอิ้นน้อง
เอาพ่อพ่อพ่ออันมาพ่อบ่เห็นอันงัวกินน้องว่ะ
ก็บ่เห็นกินเห็นแต่เลียลูกอยู่
นี่ก็ไปว่าหาแต่ออกกันสิเนาะ
เทื่อก็สิ มันค่อยสิบ่เนาะ
ถ้ากินต้องกินหมดเลยได้ทุกวันน่ะ
พ่อก็ว่าอยู่จนว่าเลียลูกว่า
หัวหัวแม่สาวบางทีก็ออกน้อย
บ่เชื่อเนาะ
อืม
เบิ่งข้างหลังมันดูยังมีอยู่วะ
ยังเห็นติดติดอยู่ก็ นี่นะพ่อ นี่น่ะ
จิ้มระวังนะ
พ่อคือว่ายังสิออกอีกอยู่ก็เนาะ
วะ
นี่เป็นแบบสายติดอยู่
โอ้ เบิดแล้วแหละลูก
เมื่อไหร่วะ
เออเบิดแล้วแหละ ถ้ามันยังมันอาจจะออกสายยาวยาวลงมา ยาวประมาณสามสี่สิบเซนจนว่าเกือบเกือบท่อห่างพุ่นนะ
อ้าวยายาวออกแล้วเป็นหยัง
ยาวๆออก สายอันนี้มันจะย้อนออกมาก่อนอีกตัวนี้
อ่า
ใช่ย้อนออกก่อน คือสิเบิดแล้วแหละเอาเอามือซะลูก
พรุ่งนี้เออมื้อนี้ตัวนึงจะคิดว่าบ่เนาะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งอีกก่อน เอาโอ้ไปล่างได้อยู่บ่เนี่ยเนาะ
ได้อยู่ดอก
เนาะ
พอจะต้องล้างสะอาด
ต้องล่างดีๆ <laughs>
บ่ใช่รหัสแท้แหละ
เคยกินอยู่ว่าน้องดีเคยกินอยู่ว่า
เคย
พ่อก็ลืมละ
ก็บ่ฮู้ว่ารสชาติเป็นไรบ่ได้กินโดนละ
<laughs> เพราะว่าเกิดแต่ละเทื่อบ่ได้เนาะ
ฮู้แต่เคย แม่น
อัน สองสามปีผ่านมาหั่นก็ได้อยู่เทื่อหนึ่งสองเทื่อเพราะว่ามันเกิดอยู่ป่าเราจะบ่ฮู้ตอนมันเกิดแต่มื้อนี้ก็ยังเกือบบ่ได้เลยนี่นะ
แม่น
<laughs> ตอนเช้ามันมาเบิ่งแล้วคิดว่าสิบ่ทันเกิดเทื่อ
อืม
พ่อพ่อก็ไปเวียกอยู่ ไปอั่นล้อมรั้วอยู่ บัดกลับมาเบิ่งตอนนี้จักโมงแล้วนี่สองโมงเนาะ
สองสามโมงก็ที่บอก
สองโมงปลาย
หนึ่งสองสามโมง
มันสิเกิดประมาณสิบสองโมงแหละงัวนี่
อืม
เพราะว่าหลังจากลูกออกได้ประมาณสักชั่วโมงหนึ่ง อันนี้อาจจะออก ตัวตัวบ่โดนก็ชั่วโมงปลายมันก็ออก
อ๋อ ชั่วโมงปลายเนาะ
ชั่วโมงปลาย
นี่จะแพงคือแพง
โอ้รับตาซึ่งๆอยู่
อุ้ย เสียดายเนาะมาถ่ายตอนกำลังสิเกิด
<laughs>
พอพอไล่แม่มันออกแต่บนลูกเสืออุ้มลูก
อุ้มบ่ได้
แพงลูกที่
อืม
เบิ่งเขาจับเบิ่ง เกิดใหม่คือสิได้อุ้มบ่
พอพ่อลองอุ้มขึ้นนะ
เขาจับเขาจับ โอ้
เกิดลูก
แพงลูก อุ้มมาได้
แพ้ลูกตัวทำอิฐเนาะ
ลูกต่อไป
ไม่ได้ตัวอีกตัวหนึ่งเนาะ
แมน
สั่งเลย
ดีใจบ่น้องด้านะ
ดีใจขนาดเลย
ได้สมาชิกใหม่
อาจจะได้
ทุกคนอันตัวอันตัวนี้มันบอกหาหาแต่เกิดลูกตัวทำอิฐเลย
แม่นครับเกิดลูกตัวทำอีเป็นไงตัวนี้นะ
อ้าว เอาไปเอาไปเอาไป
เกิดลูกตัวทำ
ลูกสิแห่ได้อย่าเฮ็ดนะ อุ้ยทุกคนบ่ใช่บือแบบว่าเป็นแบบอหย่างก็
ดูดิแม่มัน
ใส่ใส่บือยังบ่ทันล้นยังบ่ทันขาดเด้อ
นี่น่ะ เนาะ
อ่า
เป็นแบบใสๆเว้ย
แม่น
แต่ดำก็ชิเกิดอยู่บ้าน
บึงตาป้าจะแพงขนาดทุกคน
เกิดอยู่พี่เนาะเว้ย ตอนตอนนั้นเกิดลูกทำอินคือสิห่มบ่นี่น่ะเนาะ
อุ้ย
อืม
จังเกิดนะ
พี่จีฮมเลยมันมาแดดแล้วเนาะ
เพราะว่า เออสิบ่เกิดอยู่บ่อนแดดดอกตอนนี้จะว่าแดดออกลาฮ้อนละ คือเกิดโดนเติบแล้วแหละประมาณสองสามชั่วโมงอาจจะได้
คือบ่พาลูกไปบ่อนอื่น
อืม
คือบ่พาลูกไปบ่อนอื่น
อืม เอาเอานี่มือเราไปล่างเด้อให้แม่ล่างหรือว่าน้องด้าล่างได้ก็ล่างเด้อ
ไปเมื่อไปล้างทุกคน
เอาได้งัวตัวผู้อีกตัวหนึ่ง
<laughs> พูเนาะ
เออ
ไปทุกคน เมื่อเงินกันเลยอ่านี่แม่เวิร์น
แม่นางสวยมะ สบายดีทุกคน เบิ่งยันน้องดาเฮ็ดฮัดให้แม่ล้างสวย
มีไรยันให้ตกเนาะ
ไปได้หัวตัวผู้ตัวแม่
ผู้
ผู้
นะฮักนะฮัก
สีแดง
สีแดงคือแม่เลย
สี่คือแม่
เอาเป็นสีแดงว่ะ
เลย
อืม นะฮักนะฮักลูกลูก
เป็นตัวผู้ปะ
เลยลูกบอกให้พ่อพ่อ
กุ๊กกิ๊กบ่ได้มาว่ะ
บอก
เอาแม่แซดบอกแม่กุ๊กกิ๊กแล้วก็
ลูกบอกว่าอัน พ่อรัดรัดแม่ให้มันแน่ๆลูกที่ลองอุ้มลูก
มันกินได้แล้วนี่ทุกคนเลย เพราะว่าน้องดาไปเบิ่งแต่เช้าหันยังบ่เกิดมันซึ้งอยู่ผู้เดียวแม่ว่าแล้วมันต้องเกิดวันนี้มันบ่มานะโม
อืม
ยิบเอายิบขี้ดินนี่ออก
แล้วลูก ลูกไปเทื่อที่สองก็บ่เห็น
อัน
อุ้ยน้อง
ถ้าเอาลูกอีกตัวหนึ่ง
ก็ยังดี ก็ยังดีนะ
เหลือทั้งสองตัว
มีหรอแม่มันมีน้ำอยู่นี่
มันเข้าดิเนาะน้ำมันเข้า
อุ้ยแม่ น้ำเขา
เอามือมือใจขี้ดินเอาก่อนมันจะบ่แซ่บแล้วนี่มันจืดไปละ
เอาถ้าล้างหลายแล้วสิจืดอีกนะ
อืม
อืมใจเนาะ
มอง แต่ว่าแซดบอกกุกกิ๊กได้กุกกิ๊กว่าอยากมาเบิ่ง
มึงยัง
มันงัวเกิดลูกนี่นะบ่
<laughs> แต่เกิดก่อนแล้ว
ว่ามื้อนั้นมานอนเฝ้าจนเบิดแรงนำกัน
สุดท้ายรักเกิดตอนไหนบ่
ดีอย่างใดเนี่ยดีแค่บ่บ่ไปหันผู้ที่มืดเลย ใครแต่พ่อคิดออกไปนี่นะ มันไปตอนนั้นตอนซักเครื่องหันได้ได้อยู่
ได้หลายเนาะ
ได้ได้ ยังขี้ไล่ ถ้าน้องงัวนี่ยังขี้ไล่สองโลสามโลและสามโลมันมากนะบอกกับสองโลอันนี้ได้บ่โลหนึ่งบ่ได้
บ่ ทุกคนน้องดาวว่ามันเกิดทำอินมันต้องมีน้อยก่อนแล้วบัดนั้นค่อยลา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 ย
อ้าวว่าซั่นก็กินก็กินหมดแต่สิบ่แม่
หืม
พ่อไปก็ยังเห็นมันเลียลูกมันอยู่
เนาะ
โอ้มันก็กินอย่างนี้เนาะ
กินอิ่มแล้วค่อยมาเลี้ยงลูกมัน วายขาจีจีอีกแล้ว
เบิ่งเบิ่งแม่เบิ่งดู
อุ้ยมือ ระวัง ที่ลูกเห็นน้องมันไปอะ
ให้ดูแข็ง
ทุกคน มันเคยเห็นบ่น้องมันนี่เนาะ
ๆนี่
เนาะ อันนี้บอกว่าน้องงัวเด้อนี่เด้อเนาะ
ซึ่ง
น้อง
น้องงัว
ขาว
วัว
สดๆเลยเด้อน้องดินไปเก็บมาจากทุ่งนาพุ่น
<laughs>
ๆนั่นมันเส้นอย่างเส้นขาวๆ
งัว มันข้าวๆก็สิมันก็มัน
ใส่มันหยังให้สิบ่เนาะ
พวกอันระบบเขาหั่นแหละ
เออแม่สมมุติอัน อันถ้าถ้างัวน้องแฟนนี่อันตัวนี้สิเป็นอันอีกตัวหนึงกันบ่
หืม
ถ้างัวเป็นมีแฟนเนี่ยอันนี้สิเป็นงัวอีกตัวหนึง
เอาคันมันเป็นแฝดวะ
อืม
จักแม่ก็บ่เคยเห็นงัวเป็นแฝดจักเทื่อ โอ้โหสิเป็นคันตัวแบไม่เคยเห็นอยู่แบเกิดสองตัว
มีน้องหลายบ่ตัวแฝดนะ
ก็บ่หลายก็น้อยกันก็ทำก็หลายก้อนตัวตัวเดียวนี่นะ นี่เป็นงัวหัวซ่าวเนาะน้องมันก็ ได้น้อยนึงคือสิแม่นมันกินแด้ละน้อยนึงนี่นะ
แม่น
ตกปุ๊บมันก็กินปั๊บแด้รู้ได้แล้วก็เลียลูกแด้กินไปนำ
อันนี้คือสิเป็นไส้เนาะเป็นกระตุดกระติดเนาะ
พวกอัน ระบบอันเขานี่โอ้พวกมันฮักมันก็มี ระบบของมันเนาะ
ระบบเป็นไส้เป็นท่ออาหารเนี่ย
เกือบบ่ได้กินเห็นบ่แม่แม่ผิดสังเกตแต่มื้อเช้านี่แล้วแม่ว่าไอ้ด้าว่างัวบ่มาบ่บ่มามันยืนอยู่พูนว่าซั่นอยู่หัวหน้าพูน
อืมเกิดอยู่นั่นแหละ
แม่ว่าโอ้มันสิเกิดแล้วได้นะคันบ่มานำหมู่ล่ะ
แม่นึกยังเห็นอันหยังติดก้นอยู่ก่อน
เออมันก็มันก็น้ำเหยื่อเหยื่อมันเหยื่อเหยื่อหมดเหยื่อแห่ เหยื่อแห่เหยื่อหยังหั้นแหละส่วนมันสิออกมาส่วนมันสิหมด
เอาสุอันแปลว่ายังสิออกอยู่เหมือนบ่น้อง
บ่มีแล้ว เหยื่อมันสิซื้อมาทั้งเหยื่อตัวนี้นี่นะ
อืม พอดีเติมมาได้ถ้วยน้อยหนึง
อืม มา
สีสน้ำ
อีกบัดนึงลูก หัดมันตกมันเกิดอยู่บนขี้ดินเลยเฮ็ดหัดถ้ามันเกิดอยู่ป่าหญ้าแม่นี่บ่ได้เปื้อนละ
งาม
อืม บ่ได้ล้างยาก อันนี้มันเกิดใส่ขี้ดินโอ้ยบางโตนี่บ่กินก็ควัดขี้ดินถมก็บางโตเฮาบ่เห็นก็เฮาซอกบ่เห็นก็
แม่นวะ
อืม
เดี๋ยวว่าเขากิน
บางโตก็กินคันโตใดบ่กินนี่ควัดขี้ดินถมเลยเด้
อ้าว มีนะตัวบ่กิน
มีโตบ่กินก็มี บางโตนี่บ่กินน้อง
บ่กินแล้วเขาขี้ดินถม
อืม
อืมแปลกเนาะ เขาขี้ดินถม <laughs> ถ้าถมเขาซอกเห็นก็ล้างยากสุดเลยเนาะ
อืม เลย
โอเคทุกคนนี่เบิ่งตอนแม่น้องดีมล้างสะอาดเลยเนาะว่าสิออกมาหน้าตาเป็นไร
เอาขี้ดินออกก่อนนะทุกคนเนาะตอนนี้
แม่นทุกคนแม่น้องดีมล้างสะอาดแล้วเนาะนี
อื่ ม
สีงาม
นี่ จะเอาไปให้พ่อเฒ่าต้มกินเนาะฝากให้พ่อเฒ่าเนาะ
แม่น ผักไปให้พ่อเฒ่าต้มกิน
เรายากแหงเราบ่ได้กินหลายปีละ
ก็เฝ้าอีกตัวสองตัวทุกคนยังบ่เกิด แต่ก็อีกโดนเติบแล้วเนาะแม่เนาะเกิดแล้วเนาะ อืม อ่า
บ่ได้กินโดนแล้วก็ได้แม่ก็ได้นะคือหัวเกิดลูกหันส่วนหลายบ่ได้น้องมันรักกินหมด
แมนอืม
ลูกหัวสาวเนาะน้อย
อืม ลูกตัวทำอิด
ลูกกก <laughs> นางแดงเกิดลูกกก
ลูกกกกับตัวผู้
ตัวผู้บ่
ตัวผู้
คักเนาะ
แมน
แม่มักเลยตัวผู้นะ
ตัวผู้เป็นอันไอ้กกกับคักไหมเนาะ
อืม
แล้วต่อมาเขาเป็นผู้หญิงเป็นผู้ ตัวอย่างก็ได้
โอ้บัดบัดแม่บัดแม่นางแดงเกิดมาเป็นผู้หญิงผู้หญิงตัวแม่ตัวแม่หมดเนาะ
อืม
จนฮอดซ้ำแม่จังมาเป็นตัวผู้บัดบัดลูกแล้วเป็นตัวผู้บัดนี้
เออมันนี่เป็นตัวผู้ผู้
โอเคทุกคนนี่แม่น้องดิวก็ล้างแบบ
เด็ดเด็ดนาน้องงัวติดนาเธอ
สะอาดแล้วเนาะนี่ ทุกคนแต่ก็บ่สะอาดเนาะเฮงเพราะว่าอันงัวเกิดอยู่ดินเนาะบ่ได้เกิดอยู่หญ้านะแม่เนาะแม่น
แมน
อันนี้เกิดอยู่ดินแล้วสิมีแบบเศษดินเหลือน้อยนึงก็
เกิด
ที่อัน ใจออกแล้วทุกคนเนาะโอเคทุกคนจบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้องดีมกับน้องด้าในคลิปต่อไป
สิ่งสำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆจากน้องดีน้องดา
สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า
สบายดี
<laughs> สบายดี บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อทุกคน
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าเลยทุกคน